สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับวิจิตาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วิจิตามีหวยเด็ดหวยดังจากหลายๆอาจารย์มาอัปเดตให้ดูกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มาเริ่มต้นที่เซียนหนุ่มจากนิตยสารเซียนนักคิดนะคะ ให้บนเด่นสี่ ชุดสองตัวมีสองสี่ หกสี่ ชุดสามตัวมีห้าสองสี่กับเจ็ดหกสี่ ให้เด่นล่างศูนย์ ชุดสองตัวสามศูนย์กับหกศูนย์ ต่อมามาดูแนวทางของเซียนประเสริฐนะคะ ให้สามเด่นบน ชุดสองตัวมีสามหนึ่งกับสามสี่ ชุดสามตัวมีเก้าสามสี่กับแปดสามหนึ่ง ให้ล่างเด่นห้า ชุดสองตัวสามห้ากับหกห้า ส่วนทางด้านแนวทางของเซียนเอก ให้บนเด่นแปด ชุดสองตัวมีแปดสี่กับแปดเก้า ชุดสามตัวมีสามแปดสี่ ส่วนเด่นล่างให้ศูนย์ ชุดสองตัวสองศูนย์กับห้าศูนย์ ต่อไปไปดูแนวทางของเฮงร้อยล้านกันนะคะ ให้สามเด่นบน ชุดสองตัวมีสามหนึ่งกับสามสี่ ส่วนเด่นล่างให้เก้า ชุดสองตัวมีเก้าสี่กับเก้าหก ต่อไปเรามาดูแนวทางของพญานาคเลขเด็ด ให้บนเด่นสาม ชุดสามตัวมีแปดสามเก้ากับสี่สามศูนย์ ชุดสองตัวมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเก้า ส่วนเด่นล่างพญานาคเลขเด็ดให้หก ชุดสองตัวมีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกศูนย์ มาดูแนวทางของโค้งสุดท้ายกันนะคะ งวดนี้ให้เด่นบน สอง กับ ห้า ให้เน้น สอง ชุดคู่รวย สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด สองเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า ชุดสามตัวมีเจ็ดสองสี่ หนึ่งสองแปด ศูนย์ห้าสี่ สามห้าแปด ส่วนเด่นล่างให้สามกับหก ให้เน้นหกนะคะ ชุดคู่รวย สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกเจ็ด ต่อไปเรามาดูแนวทางของฤาษีตาไฟกันนะคะ ให้บนเด่นสาม ชุดสองตัวมีสามศูนย์กับสามห้า ให้เด่นล่าง เก้า ชุดสองตัวมี ศูนย์เก้า กับ หกเก้า ต่อมาเรามาดูของแดงนครอินทร์กันนะคะ งวดนี้ให้บนเด่น หนึ่ง กับ หก ให้เน้น หก ชุดสองตัวมี หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หกสอง หกห้า หกศูนย์ ส่วนชุดสามตัวมี สี่หนึ่งห้า เก้าหนึ่งศูนย์ สามหกห้า เก้าหกศูนย์ ส่วนเด่นล่างให้ ศูนย์ กับ สี่ ให้เน้น ศูนย์ ชุดสองตัวมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปด สี่หนึ่ง สี่แปด เจ็ดแปด ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆอาจารย์ ทุกสูตร ทุกข้อมูล ที่ได้คำนวณมาให้เราได้ดู ก็มาดูกันว่าอาจารย์ไหนจะพาเราเข้าเส้นชัยนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การรับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ